สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอย vip นะครับ ฮานอย vip ของวันที่ 8 นะครับ 8 มิถุนายน 2567 นะครับ เมื่อหาวนอนแล้ว ฮานอย vip นี่ก็จะออกทุกๆวันทุกๆวันนะครับเวลา 1 ทุ่มถึง 1 ทุ่มครึ่งนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้กับทุกคนได้ลุ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับทุกๆเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามนะ เมื่อวานนี้หลุดนะเมื่อวานนี้ออก58581นะครับ ประมาณนี้นะครับหลุดนะวันนี้เอาใหม่สู้ๆวันนี้มาเด้งมาบนมาล่างนะวันนี้นะครับ8 มิถุนายน 2567ฮานอย vip เด่น2กับ3นะ2กับ3นะ2 3กับ6 7นะครับ8 9วินกันนะครับ2อะไรครั้ง2 6 3 6 2 7 3 7 2 8 3 8 2 9 3 9นะครับตามนี้เลยนะครับ6 7 8 9นะครับตามนี้นะครับ มานะครับเอามาดู ครับ2กับ3นะตอนนี้ที่3แล้วกันนะครับ อยู่ในกล่องข้างบนนี่คือเด่นนะ2กับ3คู่กับ6กับ7นะเด่นนะครับประมาณนี้นะครับ ตามนี้นะครับส่วน8กับ9ตัวรองนะใครชอบก็จัดไปนะครับใครไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ เป็นชอบค่อยจัดนะครับ3 3จงมาจงมาจงมาสาธุสาธุมาบนมาล่างด้วยครับตามนี้เลยนะครับเรียบร้อยแล้วเสร็จเอา อันนี้คือชุดวินครับประมาณนี้ครับ อันนี้คือตัวเน้นตัวเน้นครับ เรียบร้อยแล้วครับจดเอาครับขอบพระคุณมากๆนะครับวันนี้ขอให้เอาคืนนะมาบนมาล่างเลยนะดวงเฮงเฮงเฮงนะครับอย่างนี้ครับก็ขอฝากคุณมากๆขอให้ทุกท่าน ไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ